สวัสดีครับพี่น้องผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ อ่าเดี๋ยวว่าหารย่างใส่สุดนี่ย่างเข้าเซเว่นนะเว้ย
แต่คนยกของใจแก
ฮะ
พี่บี้ตกใจสีชุด
เออ
โอ้ยตกใจตื่นเลยว่านึกว่าง่วงอะ
นี่
เฮ้ย
ตื่น
ปกติกูกับพวกไทยได้อันนี้เชื่อว่าเพื่อน
เออ
อุ้ยเห็นจนนั่นแหละกูจำเป็นต้องบายกล้องขึ้นมา
<laughs>
เลือดอกเลือดใจเด้สุดมึงนี่กูมาเลืออกเลือดใจแท้
ว่ามันตู่สิก่อนว่าแม่นบ่ยังไง
เขียวมาตั้งแต่ตีนเอาหลดหอดผิวหนังหอดหนังตาหนังหน้าผากมันก็
ก็มัน
ฮอด
เขียวหอด
ฮอดหัวหมดแล้ว
หอดหัวงอๆมันก็งอมันสีเขียวภาพต่ำเลยผมมาเงินมึงแท้
เออ
เอากำหนองกำนงคือบอกจังสิ
ก็อุ้ยเดี๋ยวอมเลือดใจเขียวกักเขียวเนี่ย อุ้ยมึงไม่ยอม
เขียวได้ใจ
มึงไม่ยอมไป
เออ
ข้างล่าง
ข้างในเขียวบ่
ข้างในเขียวกว่า
เดี๋ยวคืออะไรต้องต้องเขียวนะ
โอ้
เอาไปเขามาเท่าไหร่เด้อไออยากเห็นตัวยิกมาเขาใช่ไหมล่ะก็ฟังมาให้เนี่ยไออยากเห็นตัวเร็วเร็วบอกไปบอกมา
ตอนนี้ขนาดนั้นก็ตามมาสักที
เอาเอาเอาตามกันตามเอากันตีตามพี่มาตามมันตามมันมันจะไปเนี่ย
เออ
แม่นางเขียว แม่นางตานี
ยังไม่รักกัน
แม่นางตานี
ไอ้คนคุ้มเป็ด
ไอ้ทำไมคนเยอะแยะมาผมมองไอ้
โอ้โห
โทษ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 
เฮ้ย
มีถือปืนกับปืนเขียวอยู่บนนี้
ปืนโอ้ถือปืนเขียวอยู่เว้ย
ไอ้สีเขียวน่ะ
ไปดูไปดู
ติดตามพักตัวจัดครับ
แฟนพี่ไดมอนด์นั่นนี่
ไอ้เราอยากได้ พ่อเราอยากได้
แฟนพี่ไดมอนด์ใช่ไหม
เดี๋ยวหาเนี่ยเขียว
อ้าวหนูก็หนูบอกว่าหนูรักพี่ไดมอนด์
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะไม่กี่บาท
เออนี่นี่
ยังอีกยังอีกไอ้ผิดละไอ้
โอ้ยสั้นคิวเขียวหน่อยที่นี่นี่สั้นคิวเขียว
อุ้ยมาได้มาไทยเป็นโฆษณาสินค้า
อยากเทียบกันมาเลย นี่ไงปืนสีน้ำมาเลยโอ้
โอ้มาซื้อไปให้อาจารย์บาทเด้
ไม่นั่ง ไม่นั่งเขียวยางฮะแต่เนี่ยเขียว
ไอ้ว่ามัน คือยังสักอย่างหนึ่งหนูที่คอมันสูง
นี่ยังไง
สิซื้อไปให้อาจารย์บาทเด้
ที่หลับ
โอ้
เพจบอกเอก เอกเรามักยังสิ
นั่นมันนั่งเขียวเดี๋ยว จ้อยมึงเขาเรียนว่าเนี่ย
ไอ้เอกแม่มันสิขอเป็นยังไงได้ล่ะพี่
เอาลองมาดิล่ะ
อุ้ยบอกเขาสิค่ะ
ลองมึงแหน่
เรื่องอะ อะไร คนตาไหม
ก็ตาเขียวอยู่ปะล่ะ
ไม่มีหรอก
อันนี้มึงเอาวะ
เอา
เราเองสิซื้อให้
สีเขียว
ข้างยังข้างยังเออเออเออนั่นแหละเขียวแม่นางเขียวแม่นางตานี
อืม
ตาเนี่ย
ไม่นางเขียวอื้อ
เรียนนี่บีนี่ไอ้
เอ
สีเขียวเดียว
อ
นั่นนั่นเขาฟังแล้ว
อ่ะ ไม่นางเขียวอื้อ
นะบไดีเฮ็ดเด้อ วีวีวี วียังเป็นสี ใส่ดีเลย
ใจดีอยู่ โอ้เดี๋ยวติดตาม
อุ้ยวีแม่ไอ้วี
วันนี้เขาติดตามแม่นางต้นกล้วยครับ
ว่าแม่นแม่นางสมกล้วย
แม่นางยัง
ตานี
แม่นางตานี
ปลายหวีเหี่ยว
กัน อยู่ไปอุ้ยสีเขียว
เฮ้ย
เออ
พี่เข้าไปนี่
อุ้ยแพงปวด
ทดสอบมึงทดสอบมึงสิกันเลย
เออ ใช่มึงดู
ได้เลยได้เลยอีดี จะเอ๊ะจะเอ๊ะ
เขียวทั้งชุด
เออ
เอาไหมเอาไหมแห่แห่ไหมมึงดู
เฮ้ละกตาเลี้ยงเฮ้ละกตาเลี้ยง
หนึ่งสองสามแห่เออ
มันเละจังไหนวะ
นี่น้อยเดี๋ยวได้อยู่
เอาไหม
แห้งกว่านี้
เออ คือวะ
เดี๋ยวหัวยัง อุ้ย
นี่เบียร์นี่นี่ นี่
อุ้ย หนานั่งหนาคือสูง
เอาถือบ้างดู
หยาบพอ
โอ้ยคือตัวละ คือตัวละ เออ
คาราบาวเขียวหุ่น
เออ
โอ้ยคาราบาวบัวลอยจะเพื่อนยาก
คุณเถ้าแก่น้อยคุณเถ้าแก่น้อย
อุ้ยมัน
ผู้สนับสนุนรายหลัก
มองเขียวเลยว่ะไอ้
ผู้เถ้าแก่น้อยไหม ผู้สนับสนุนหลัก
ไอ้
นี่
ไม่บอก
นี่ถือกันมาหน่ะกองเขียวๆน่ะข้างล่างอ่ะ ข้างล่างแหมกองเขียวๆน่ะแหม
เออเออมา
อืม เอา โอ้
อีกอีกสองมือสองมือสองมือ
เกียร์หน่อยเขาโฆษณา
โฆษณาเถ้าแก่น้อยผู้สนับสนุนหลักเราไหม
สองมือสองมือสองมือ
ไทยไทยเห็นเนี่ยเดี๋ยว
ถ่ายเอามือ
สองมือสองมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โมเดลสีเขียวโมเดลสีเขียวเอาขานี้ไปขานี้ไปเอาเร็ว
บักเอก
นี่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  นี่ไปเออ
เออเอา เอาสิถ่ายให้เร็วๆหนึ่งสองสาม เออ
อะไรอันหนึ่ง
เอาผู้สนับสนุนหลักเถ้าแก่น้อยครับ
เถ้าแก่หน่อยนี่เขาจะอยู่อ่ะสองอันนี้เดี๋ยวขึ้นอย่าง
เอออันนี้มันบ่คือแล้วนี่
เออเอาออก
เอาเอาเถ้าแก่น้อยไว้ให้มันถือ
เถ้าแก่หน่อยมาเอาไอ้อันนี้มันหนักก็ไป ต้องเอาเถ้าแก่หน่อย
สามอันเลยเอา เออโฆษณาให้หัวหน้าตัวให้ผู้บริหารตัว เออเอาแล้วไปโพสต์เด้อบัดนี้เด้อ
ถ่ายรูปก่อน
วันนี้
ไอ้พอถ่ายรูปให้
บักนี่
ไอ้พอถ่ายรูป
มามาเอาเอากล่องสวยหน่อยนะ
อันใดได้เบิดพอ เอาสดดีกว่ามันจังเปรี้ยวมักสดสด
เอาสดๆบ่
แกงเจ้าของ เดี๋ยว ไอเอกไอมันบ่แม่นเหรอไอ
เอาเด้อ
เออ
หนึ่งสองสาม แป๊บนึง นี่อย่างมันคือจะเป็นสิวะ หนึ่งสองสาม เออ เอา
เอาไปมึงได้เลย
ไอ้ใจโอ้ยเนาะ เราสดชื่นโอ้ยพอถ่ายรูปนี่เดี๋ยวโอเคเลย
ใช่
แบบว่าสดชื่นแห้ง
เออ
สดชื่น
เถ้าแก่น้อยครับผู้สนับสนุนหลักสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
กินหลายๆสี่สิบกว่าบาทเท่านั้น
ครับ พี่น้องเลือกซื้อได้เลยครับในเซเว่นครับ
เซเว่นมันมีหลายรสได้มีรสเผ็ด
แอน
นี่ไม่มีอะไร
สาหร่ายเถ้าแก่น้อยครับ
แบบหมุนๆก็มีมีรสเผ็ด
ครับ
มีมีรสคลาสสิก
ครับ
มีซีฟู้ด
อืม
มีหลายรสพี่น้องโอ้
ซุปเปอร์แพ็ค
มีแบบแพงแต่ว่าราคาแบบนี้
ใช่
สามสิบบาท
เออ
ตะวันแดงของเถ้าแก่น้อย
ครับ
แต่เถ้าแก่น้อย
ครับ
คือบ่าวมันรอแต่ว่าเทียบหน้าบ่เองแตกต่างกันบ่คะ
แมนเอามาเทียบเบิ่งหน้าบ่เองเนาะเอาถือถือไปเทียบเบิ่งเนาะ
ขึ้นหนาบ่อยากแตกต่างกัน
เบิ่งเนาะ
เบิ่งหน้าเขาขาวบ่คัก
โอ้ย
โอ้ยอ้ายข่อยบ่เป็นตาได้เป็นพรีเซนเตอร์ขนมนำเขาดอก
แมนคือโฆษณาคือสิบ่เข้าดอก
บ่เป็นตากินให้พอบี
เออ
ถ้าเปิดดีกว่าถ้าเปิดเด็กหน่อย
โอ้ยพ่อโอ้อ้ายใส่ได้อยู่ติ
เฮ้ยของผู้ใหญ่เหรอ
ฮะ
เปิดผู้ใหญ่ก็ได้
เลยเลยไอ้สิหนักมานะ
เอาไปมาสิครบแปดนาทีดีน่ะยังน้ำอีกแปด
เอา
ได้การ
ครบเสยว่ะ
เขาเป็นแค่เขาสิหาวิตามิน
ซุปตาเด้ซุปตาเด้
นี่นี่
องค์ยังแบนแซนยังบอยเธอพี่อินกับผู้ชายแบดบอย
จมยังกว่า
กินยังกินยังกุตานี่กะ
กูไว้เอ้ามึงจำมึงจำกูไว้ของแท้โอ้ไปหรอ
กระเพียงกระเพียง
มันบอกว่าจะได้ปะมึงจำกูไว้มึงจำมึงจำกูไว้กูนี่มือมิดกูนี่มือมิด
<laughs> มึงมีเงินตำนานบ่ผู้ใดวะผู้ใดวะ
บ่อีกห้าบาท
เออมือหมิงในตำนานนี่ครับนี่
จำกูไว้จำจำกูไว้
โยโย
จำกูไว้
โย
มึงจำมึงจำกูไว้
โยโยซับแมน
จำ
โอ้ย
มันจะไม่ทาเด้
เออ
มึงจำกูไว้
เออ
มึงจำมึงจำกูไว้กูนี่มือมิดกูนี่มือมิดมึงจำกูใหม่มึงจำกูลองได้ซ้ำนี่ได้
จำแนวนี้นี่สื่อสุดเลือกเองป่ะ
ซื้อเองที่เหลือ เอฟ ซี ซื้อไข่เตือนตัวหนึ่งเกรงใจเพิ่นก็เลยขอเพิ่นอีกตัวหนึ่ง
นี่มึงเก่งใจเพิ่นไม่ขอเพิ่นตัวนึง
เกรงใจเพิ่นให้มันเป็นสองตัวมันตกมากคู่กันมึงจำกูใหม่มึงจำมึงจำกูใหม่กูนี่มือมิดกูนี่มือมิด
ไปแล้วพี่น้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังคุณ
เชีย
ขอบคุณทุกท่านนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับผม
เป็นคนเบิ่งหรอ
เอาไปก่อนนี้กันแหละครับพอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ฟังไว้สักนี้กับลูกสาวตานี่ป้ายหวีเหี่ยวครับ
ฝากไว้นี่ละค่ะได้เป็นเปล่า
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ